ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ
อีก 60 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขสวัสดิ์
ซอยสุขสวัสดิ์35นะครับ สำเพ็งคอมเพล็กซ์ เข้ามารับงานนะครับ ไปส่งที่ ลำลูกกานะไกลอยู่นะ จากสุขสวัสดิ์ไปลำลูกกานะครับ ต้องไปขึ้นทางด่วน เที่ยวนี้400กว่าบาท เที่ยวที่3
อีก 400 เมตรเบี่ยงซ้ายเข้าสู่ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม
จาก แผนที่นะครับ จากแผนที่นี่เขาจะพาเราไปขึ้นสะพานภูมิพลนะ ไม่รู้ว่าจะ เสียค่าทางด่วนกี่ด่านยังไม่รู้เลยนะ เบี่ยงซ้ายนะครับตรงนี้ข้างหน้านี้ไปถนนพระราม 3
100 เมตรเบี่ยงซ้าย
เที่ยวนี้ไม่ได้ขึ้นสะพานพระราม9นะครับแต่ว่าจะขึ้นสะพาน
ตรงไปเรื่อยๆอีก 500 เมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม
จะขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ จากถนนสุขสวัสดิ์นะครับเลี้ยวเข้ามา สะพานภูมิพล ผ่านวงแหวนอุตสาหกรรมนะ
อีก 200 เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม 90 เมตร เลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก ตรงไปเรื่อยๆบนถนนวงแหวนอุตสาหกรรม
ใช้เวลาประมาณ49นาทีนะครับ
4 กิโลเมตร
จากนี้ไปนะ บ่าย3 โมงนะครับบ่าย3 โมง 40 นาที วันนี้แดดจ้านะครับท้องฟ้าสดใส คิดว่าคงจะไม่มีฝนนะครับวันนี้ ของอยู่ข้างหลังรถนะ เป็นผ้านะครับยังไม่ได้คลุมผ้าใบ ดูว่า ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่เป็นไรนะ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับกับถนนกาญจนาภิเษกนะครับออกซ้ายไป
ใช้เลนขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆ
ออกซ้ายไปภูมิพล2นะครับ เราจะไปภูมิพล1ก็ตรงไปแล้วค่อย ไปวนซ้ายนะครับถ้าไป กาญจนาภิเษกนี่ออกซ้ายแล้วก็วนขวา สมกับเป็นถนนวงแหวน อุตสาหกรรมจริงๆนะครับนี่ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ยามบ่ายๆนะครับ ช่วงนี้ขับแก๊บก็งานก็น้อยนะครับไม่ค่อยมีงาน นี้เพิ่งจะได้เที่ยวที่3เองนะ เก็บเป็นเงินสดนะครับ400กว่าบาท475บาทนะ ก็แป๊บเดียวนะครับก็มาลงถนนพระราม3แล้วก็จะไปขึ้น ทางด่วน เฉลิมมหานครนะครับไปลงวิภาวดีรังสิต ก็น่าจะจ่ายค่าทางด่วน50 บาทนะครับ ด่านเดียวไม่ต้องขึ้นโทเว โอ้มองไปทางนู้นก็น่าจะมีฝนอยู่นะ ไม่รู้ว่าหมอกหรือว่าเมฆหรือว่า ฝุ่นนะครับหรือว่าควัน จากถนนสุขสวัสดิ์นะครับซอย35ข้ามสะพานภูมิพล1นะครับ สะพานวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับชื่อเก่าเขานะ
ตรงไปเรื่อยๆอีก 500 เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามที่ 3
ทีแรกนึกว่าจะออกขวานะ เลี้ยวซ้ายไปทางคลองเตยนะครับ
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระรามที่ 3 อีก 100 เมตร เลี้ยวซ้าย
ด้านหน้าก็จะเป็นถนนพระราม3นะเลี้ยวขวานี่ไปสะพานกรุงเทพ เลี้ยวซ้ายไปคลองเตยนะครับ แยกวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับถนนพระราม3
ตรงไปเรื่อยๆอีก 600 เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาแล้วขับไปเรื่อยๆบนถนนพระรามที่ 3
ตอนนี้ก็อยู่ถนนพระราม3นะครับมุ่งหน้าไปทางคลองเตย คลองเตยพระราม 4
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาแล้วขับไปเรื่อยๆบนถนนพระรามที่ 3
ภาพก็อาจจะ
อีก 100 เมตร
มืดๆนิดหนึ่งนะครับ
เลี้ยวขวาแล้วขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนสายเดียวกัน ตรงไปเรื่อยๆอีก 1 กิโลเมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนพระรามที่ 3
ตรงนี้เป็นแยกนางลิ้นจี่นะครับ
200 เมตร ถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนพระรามที่ 3